ประวัติความเป็นมาปราสาทพนมวัน ปราสาทพนมวัน โบราณสถานสำคัญของจังหวัดนครราชสีมา ที่หลายคนอาจไม่รู้ว่ามันมีอายุกว่า 1,000 ปี และเป็นหนึ่งในศาสนสถานยุคขอมที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งในอีสานตอนล่าง การก่อสร้างของปราสาทพนมวัน เริ่มต้นในช่วงพุทธศตวรรษที่ 15 ถึง 17 หรือราว 100 ปี เดียวกับที่สร้างปราสาทหินพิมาย สมัยที่วัฒนธรรมขอมแพร่ขยายอิทธิพลมาถึงพื้นที่โคราชในปัจจุบัน เดิมทีที่นี่เป็นเทวสถานในศาสนาฮินดูนิกายไชยวนิกาย ใช้ในการบูชาพระศิวะ สัญลักษณ์สำคัญที่เคยประดิษฐานในปราสาทคือศิวลึงค์ ซึ่งพบหลักฐานจากฐานหินและผังอาคารด้านใน ตัวอาคารหลักสร้างจากหินทรายและศิลาแลง มีปรางค์ประธานอยู่ตรงกลาง ล้อมด้วยอาคารบริวาร ผังโดยรวมมีความสมมาตรฐานแบบปราสาทขอมคลาสสิก แม้กาลเวลาจะทำให้บางส่วนพังทลาย แต่ยังมองเห็นความงดงามของงานช่างโบราณได้ชัดเจน ปราสาทพนมวันยังมีความเชื่อมโยงกับเส้นทางศักดิ์สิทธิ์ในโบราณ ระหว่างนครวัดพิมายพนมวัน